สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับลัดดาวัลย์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีข่าวดีค่ะ จะมาเล่าสู่กันฟังว่า อาหารที่ทำจากไข่โปรตีนสูงพลังงานน้อยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดพุงต้องการหุ่นดีแล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ อย่าพลาดนะคะ เมนูไข่เชฟขวัญลุยสวนลดพุงค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เมนูเรานะคะประกอบไปด้วยไข่ต้มในน้ำเดือด5 นาทีค่ะกำลังสุกพอดีนะคะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ ไข่นะคะเราผ่าเป็น4 ซีกค่ะ เพื่อจะให้กินง่ายๆนะคะ พอดีคำในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ประกอบไปด้วยพริกสดรากผักชีกระเทียมถั่วตัด มะนาว น้ำปลา อาจจะใส่ผงชูรสไปเล็กน้อยนะคะ ตามที่ชอบเลยนะคะ และน้ำต้มสุกนะคะ ส่วนประกอบต่างๆนี่ลัดดาเอาไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ดูตามนั้นนะคะ ค่ะ แล้วนำทุกอย่างไปปั่นค่ะ จะเห็นว่าเมนูนี้นะคะ ไม่ใช้น้ำตาลนะคะ เพราะว่าในถั่วตัดมีน้ำตาลแล้วค่ะ แล้วก็ นำไปผสมค่ะ เริ่มตั้งแต่น้ำปลานะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว พริก ที่ปั่นนะคะ นำลงไปคลุกให้เข้ากันค่ะ คือแค่นี้ก็แบบว่าอร่อยแล้วค่ะ ตามสูตรนั้นเลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ไปจัดวางเรียงกันเลยนะคะ ผักต่างๆนะคะ เอาเลือกที่เราชอบเลยนะคะ ทานได้เพราะว่า ไม่จำกัดเลยนะคะ ผักก็คือจำนวนทั้งปริมาณแล้วก็ชนิดของผัก มีทั้งวิตามินแล้วก็มีใยอาหารด้วยค่ะ นี่ค่ะภาพเต็มของไข่เชฟขวัญลุยสวนลดพุงนะคะ ตอนนี้ลัดดาวัลย์ต้องขอไป ลุยเลยค่ะ ลุยสวนเลยนะคะ ทานอาหารเพื่อสุขภาพกันค่ะ อร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ